วงการแฟชั่นเป็นอีกวงการหนึ่งนะครับที่เทคโนโลยีเข้าไปมีส่วนผลักดันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ จุดประกายแนวคิดใหม่ๆ จนสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าได้ หลายคนอาจจะเคยเห็นตัวอย่างมากันแล้วบ้างนะครับ อย่างในต่างประเทศที่สร้างเสียงฮือฮาเป็นไวรัลทั่วโลกเมื่อปลายปีที่แล้ว กับชุด Spray on Dress จากแบรนด์ฝรั่งเศส Coperni บนเวที Paris Fashion Week ซึ่งเป็นชุดรัดรูปสีขาวที่เกิดขึ้นจากการฉีดสเปรย์ของเหลว ที่มีส่วนผสมของเส้นใย และสารละลายโพลิเมอร์ลงบนตัวของนางแบบ ก็ออกมาเป็นชุดให้เดินเฉิดฉายกันเลยครับ หรืออย่างในไทยนะครับก็เห็นการนำอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยไปสู่โลกเสมือนจริง หรือว่า Metaverse ให้เราสามารถเลือกช้อปปิ้งเสื้อผ้าเพื่อสวมใส่จริง หรือว่าแต่งให้ตัวอวตารก็ได้เช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังมีผลงานอื่นๆ ในแวดวงแฟชั่นที่ได้สอดแทรกเทคโนโลยีเข้าไปไว้อย่างน่าสนใจครับ
Primrose allows me to refresh my look in a moment.
และนี่คือชุดเดรสดิจิทัลที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์และคนที่พบเห็นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นชุดที่นำความสามารถของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI มาช่วยปรับเปลี่ยนรูปแบบลวดลายได้ภายในคลิกเดียวเท่านั้น โดยชุดนี้อยู่ในโปรเจกต์ Primrose เป็นผลงานจาก Adobe บริษัทผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เชิงสร้างสรรค์ ซึ่งได้เปิดตัวในเวทีแสดงผลงานของ Adobe ที่จัดขึ้นในเมืองลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับสำหรับโปรเจกต์ Primrose นะครับเป็นการพัฒนาสิ่งทอแบบไม่สะท้อนแสง คู่กับการใช้โมดูลกระจายแสงสะท้อน เพื่อให้ได้วัสดุที่สามารถใช้งานได้ในรูปแบบของ Interactive หรือสามารถตอบสนองต่อคำสั่งต่างๆ ได้ ซึ่งจะช่วยให้นักออกแบบนั้นสามารถถ่ายทอดผลงานลงบนชุด และทำให้งานออกแบบนั้นมีชีวิตขึ้นมาได้ผ่านการเคลื่อนไหวบนผืนผ้าครับ โดยสิ่งทอที่พัฒนาขึ้นมานี้นะครับจะสามารถแสดงเนื้อหาที่สร้างด้วยเครื่องมือสร้างสรรค์ของ Adobe เช่น Adobe Firefly หรือเครื่องมือ AI ช่วยออกแบบ Adobe After Effects หรือเครื่องมือสร้างกราฟิกเคลื่อนไหว โดยสามารถรวมเทคโนโลยีนี้เข้ากับเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ หรือวัสดุอื่นๆ เพื่อทำให้เกิดผลงานใหม่ในสไตล์ที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้นะครับชุดเดรสยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบบนชุด ให้สอดคล้องไปกับทิศทางการเคลื่อนไหวของเนื้อผ้า และตรวจจับการเคลื่อนไหวของผู้สวมใส่ได้ด้วยครับ ชุดที่นางแบบบนรันเวย์ใน London Fashion Week สวมใส่อยู่นี้นะครับ ถ้าไม่บอกว่าทำมาจากดินน้ำมัน หลายคนก็คงไม่เชื่อ แต่ว่ามันเป็นไปแล้วครับ เป็นการสร้างสรรค์ของแบรนด์แฟชั่นจากอังกฤษนะครับ JW Anderson ที่เปิดตัวคอลเลกชัน Molded Clay เสื้อผ้าฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนประจำปี 2024 โดยชุดที่ปั้นขึ้นมานี้ทำมาจากดินน้ำมันทั้งชุด ออกมาเป็นเสื้อฮู้ดและกางเกงขาสั้นสุดชิค เพื่อสื่อถึงความสร้างสรรค์ สนุกสนานและมีชีวิตชีวา โดยใช้วัสดุพลาสติกซีลนะครับเป็นดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวพลาสติก ซึ่งปกติมักจะใช้ขึ้นรูปกับผลงานศิลปะ และการสร้างสรรค์การ์ตูนแอนิเมชันแบบ Stop Motion ส่วนประกอบทำมาจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียม แคลเซียมคาร์บอเนตและเม็ดสี ซึ่งจุดเด่นของดินน้ำมันอยู่ตรงที่มันสามารถแข็งขึ้นรูปได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องใช้กระบวนการเผา และเสื้อผ้าที่ได้รูปทรงจะมีความคงตัวเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ซึ่งวัสดุนี้ก็สามารถนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเพื่อใช้งานใหม่ได้ง่ายกว่าพลาสติกครับ ว่ากันว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าแนวคิดนี้ไปอยู่บนเสื้อผ้า และนี่ก็คือผลงานชุดที่เรียกว่า Screen Dress เสื้อผ้าสุดล้ำที่มีหน้าจอรูปดวงตา ที่แสดงผลการตอบสนองจากสมองผู้สวมใส่ได้ เพื่อช่วยเผยความรู้สึกนึกคิดในชีวิตประจำวันต่อโลกภายนอกได้ผ่านเสื้อผ้าครับ เป็นผลงานของดีไซเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์นะครับอานุกวิปเพรสที่ได้ออกแบบระบบอินเทอร์เฟซที่สามารถช่วยถ่ายโอนข้อมูลระหว่างสมองและคอมพิวเตอร์ได้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าในแต่ละวันสมองมนุษย์ตอบสนองต่อสิ่งเร้ามากน้อยแค่ไหน โดยลูกตาแต่ละดวงนะครับเป็นหัวใจสำคัญของชุด Screen Dress ที่อาศัยเทคโนโลยีแผงวงจรชิป ที่เชื่อมต่อที่คาดศีรษะ Unicorn Headband ซึ่งพัฒนาร่วมกับ G-Tech บริษัทเทคโนโลยีทางการแพทย์และระบบประสาทชื่อดังครับ ที่คาดศีรษะดังกล่าวนะครับคืออุปกรณ์อินเทอร์เฟซสมองและคอมพิวเตอร์ 4 ช่องทาง มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับคลื่นสมอง ช่วยบันทึกการทำงานของสมองได้แบบเรียลไทม์และใช้เทคโนโลยี Machine Learning ช่วยในการประมวลผลสำหรับการสวมใส่ใช้งานจริง จะต้องใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับในการปรับระบบให้เข้ากับผู้ใช้ในช่วงแรก แล้วค่อยถ่ายโอนข้อมูลไปยังจอแสดงผลรูปดวงตาทั้ง 6 ดวง ก่อนที่จะถ่ายทอดสู่โลกภายนอกแบบเรียลไทม์โดยหากผู้สวมใส่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพิ่มมากขึ้น ตัวม่านตาและรูม่านตาของดวงตาแต่ละดวงจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งของการผสมผสานเทคโนโลยีให้เข้ากับแวดวงแฟชั่นเท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าผลงานการออกแบบที่ยิ่งมีความแปลกตา ก็ยิ่งเรียกความสนใจจากผู้คนได้มากขึ้นตามไปด้วย และหากมีการพัฒนานวัตกรรมชุดเสื้อผ้าในรูปแบบใหม่ๆ ที่สร้างเสียงฮือฮาออกมา Tech Reports ไม่พลาดที่จะหยิบจับมานำเสนอให้ได้ชมกันแน่นอนครับ